น้ำแกงส้ม frozen ของ STEAK JOBS นะคะ อันนี้เราลองเก็บสองอาทิตย์ละ เปิดออกมาเทดู ปล่อยให้มัน melt ก่อน หอมมากเลยค่ะ น้ำแกงส้มพอเราใส่ภาชนะให้มันเดือดแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่ผักตามชอบเลยนะคะ แต่ของเราจะใส่อ่า
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองค่ะ เนี่ยใส่ผักตามชอบใส่ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เลยค่ะ ให้กะดู แต่หูแต่มันข้นมากเลยนะเนี่ย หน่อไม้ดองเราอ่ะจะไปต้มก่อน ให้ต้มทิ้ง ต้มน้ำทิ้งให้มันสะอาดก่อน พอรอเดือดอีกทีก็ใส่ เนื้อสัตว์อะไรก็ได้จะหมูสามชั้นจะกระดูกหมูอ่อน แต่วันนี้เราใส่ ไข่ปลาหมึกค่ะ ไข่ปลาหมึกเรา ตายในท้องปลาวาฬนะคะว่ายน้ำมาเกยตื้นที่เกาะสมุยค่ะ ส่วนหน่อไม้ หน่อไม้เราหายากมากเลยนะคะ เราไปได้ที่ป่าตุกาตุก้ามาค่ะร้อยปีมันจะเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ น้ำแกงส้มขวดละแปดสิบบาทนะคะ สั่งสั่งล่วงหน้าได้หนึ่งวันนะคะ เพราะถ้าสั่งเลยรับเลย แม่ครัวไม่ทำค่ะ แม่ครัวเป็นลมค่ะ โอเคค่ะ อร่อยมากค่ะ